สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ แนวหน้าพาดหัวข่าวนะครับบอกว่าดิจิตอลวอลเล็ตอีกสักทีหนึ่งฝากคำถามเบาๆแต่ตะโกนดังๆสักห้าข้อ เนื้อหาใจความเนี่ยเริ่มต้นอย่างนี้นะครับ นายนันทิวัฒน์สามารถซึ่งเคยเป็นรองผู้อำนวยการสำนักข่าวกรองแห่งชาติ นันทิวัฒน์ได้โพสต์ข้อความลงใน Facebook โดยมีเนื้อหาดังต่อไปนี้ครับ หัวข้อคือเงินดิจิตัลอีกที เนื้อหาใจความเนี่ยเริ่มต้นอย่างนี้นะครับ นันทิวัฒน์บอกว่ารัฐบาลจะแจกเงินคนจนเนี่ยอันนี้ไม่คัดค้านครับรีบๆแจกเลยนะครับ แต่การจะแจกเงินคนรวยซึ่งมีรายได้เดือนละไม่ถึง เจ็ดหมื่น บาท มีเงินฝากไม่ถึง ห้าแสน บาทอันนี้มันไม่จนนะครับ สิ่งที่รัฐบาลจะทำเนี่ยมันตรงกับโจทย์ไหมนะครับคำถามแรกคือรัฐบาลยังไม่ได้เสนอพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทำไมไม่บรรจุแผนงานนี้ไว้ในพรบงบประมาณล่ะครับ คำถามที่สองคือว่าจะเสนอพรบกู้เงินไปทำไมครับทำไมไม่แจกเป็นเงินสดในแอปเป๋าตังทำไมยังจะแจกเป็นดิจิตอลอีกนี่คือสิ่งที่นายกรัฐมนตรียังไม่ได้ชี้แจง คำถามที่สามคือจะเสนอเป็นพรบเงินกู้แต่แจกเดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็แสดงว่าไม่ใช่เรื่องเร่งด่วนสิครับเพราะฉะนั้นเนี่ยควรจะไปรวมอยู่ในพรบงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ คำถามที่สี่ครับอันนี้ต้องถามกกต.เพื่อไทยเนี่ยเคยยื่นชี้แจงแผนงานนี้กับกกต.ในช่วงการหาเสียงเลือกตั้ง บอกว่าจะใช้งบประมาณด้วยการตัดลดงบที่ไม่จำเป็น แต่พอชี้แจงเมื่อวานเนี่ยไม่เหมือนกับที่เคยเสนอกับกกต.อันนี้จะผิดหรือว่าขัดกับกฎหมายเลือกตั้งหรือเปล่า คำถามที่ห้าครับ พระเนี่ยไปแจกเงินท่านทำไมครับ ท่านจะสละกิเลสอยู่แล้วพระพึงฉันเท่าที่มีคนถวายไม่สะสมจะทำให้พระในตบะแตกนะครับมันบาปหนานะครับ เกิดการบริโภคนิยมขึ้นมา ผมมีข้อท้วงติงอย่างนี้ครับ เงินก้อนนี้เนี่ยดูเหมือนจะเอื้อกับนายทุนร้านค้าขนาดใหญ่ส่วนร้านค้าขนาดย่อยเนี่ยไม่ได้อานิสงส์หรอกครับเพราะว่าไม่ได้อยู่ในระบบภาษี เงินที่แจกออกไปและคนรับแจกไม่ได้ใช้หรือว่าใช้ไม่หมดแล้วรัฐบาลจะทำยังไงครับการเรียกเงินที่ใช้ไม่หมดกลับคืนมาเนี่ยจะเอาไปใช้ทำอะไรต่อได้หรือเปล่านะครับและจะขัดกับหลักพรบเงินกู้หรือเปล่า นี่คำถามเบาๆนะครับเพียงแต่ว่าตะโกนดังๆแค่นั้นเองแหละครับ